สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
วันนี้ไปกันที่จังหวัดน่านกันอีกสักครั้ง
อืม
ก็น่านนะสิครับต้องไป
นี่นี่น่านนะสิ
เห็นข่าวว่าเมื่อเดือนที่แล้วหรือเปล่าครับที่คุณธีระ ไปปั่นจักรยาน
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งหนึ่งมีนา
ยกแยกยกแยกไปตาม
อะไรอะไรยกแยกยกแยกผมปั่นอย่างเร็วเลยแหมยกแยกยกแยกเออ
ขุนเขา ปั่นยังเร็วนะครับ หรือว่ายกแยกยกแยก เป็นไงฮะบรรยากาศที่น่านนอกจากศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อมาก เป็นมนต์เสน่ห์ของน่านเนี่ยคือธรรมชาติ
คือผมไปน่านแล้วนะผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณบรรทูลล่ำซำถึงชอบจังหวัดนี้
ใช่ไหมครับ
เออ
มันคลาสสิกนะครับ
คลาสสิกเงียบสงบ
สงบแล้วก็โอ้โหนั่งเนี่ยเหมือนกับไม่มีนาฬิกาเลยครับโลกนี้
ทำไมฮะ
มันไม่นึกถึงเวลามันหยุดมันลอยเราล่องไปอย่างเงี้ย
เออเป็นเป็นเมือง น่าอยู่อ่ะน่าอยู่
ใช่ครับนี่เลยครับมนต์เสน่ห์ของน่านนี่พูดถึงน่านภาพเมื่อกิจกรรมครั้งสำคัญที่ผ่านมา
ครับ
ที่เนชั่นชวนปั่นนะครับที่ไปจังหวัดน่านปรากฏว่าประชาชนคนจังหวัดน่านน่านและใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก
ครับ อืม
เป็นประโยชน์มากเหลือเกินกับการดูแลสุขภาพด้วยนะครับด้วยการมาปั่นจักรยานลดการพึ่งพาพลังงานน้ำมันเครื่องยนต์ต่างๆ
ครับ อืม
ทำให้โลกเรา น่าอยู่มากขึ้นนี่นะครับ
ครับ
ไม่เป็นมลพิษไม่สร้างมลพิษให้สิ่งแวดล้อมอย่างนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยได้มาผูกมิตรไมตรีแก่กันและกัน
เออใช่
นะฮะทั้งระดับนโยบายท่านผู้ว่าท่านผู้บริหารท่านนักธุรกิจหรืออย่างเจ้าสัวบรรทูลเจ้าสัวปั้นเนี่ยนะครับ
เออ
แล้วก็คุณสุทธิชัยหยุ่นประธานของเครือเนชั่นอย่างเงี้ยนะครับก็มาร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนากิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาก็ไปหลายที่หลายจังหวัดแต่ที่วันนี้พูดถึงจังหวัดน่านอีกครั้งนะครับคุณธีระครับ
ครับ
เพราะว่ามีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมธรรมชาติต้นไม้ต่างๆคือที่น่านเนี่ยเขามีความคลาสสิกอีกมุมหนึ่งคือเรื่องของอุโมงค์ต้นไม้
ทำไมฮะ อืมอ๋อที่กำลังมีปัญหาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับวันที่คุณธีระไปปั่นกับคุณกนกเนี่ยไม่ทราบไปไปลอดอุโมงค์ต้นไม้หรือเปล่า
เปล่า
โอ้โหนี่ถือว่ายังไปไม่ถึงน่านดีต้องกลับไปอีกรอบนะครับอีกสองรอบครับ
ครับ นี่นี่
เพราะมีหลายอุโมงค์เหมือนกันนะครับ
เออ
ที่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าก็อย่างที่เห็นในภาพบางส่วนนะครับที่จังหวัดน่านก็เป็นเหมือนกับอีกหลายจังหวัดที่ยังคงเหลือทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ค่อนข้างจะสวยงามสมบูรณ์ใช้ได้
ครับ
โดยเฉพาะที่มันขึ้นตามธรรมชาติถนนก็ลาดยางมายาวนานแล้วก็ ต้นไม้ก็ขึ้นมาหลายสิบปีก็กลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้อย่างที่เห็นในภาพ
อืมอืม
สวยร่มรื่นธรรมชาติจรรโลงใจ สร้างสรรค์นะครับ
ครับ
ที่เห็นเนี่ยก็เป็นทั้งในช่วงมันมีหลายช่วงนะครับ เช่นช่วงผาสิงห์เขตอำเภอเมืองน่าน หลักกมที่สามร้อยแปดสิบสองถึงสามร้อยแปดสิบสี่ประมาณสองกิโลอย่างเงี้ยนะครับเป็นอุโมงค์สวยงาม
อืม
นักปั่นก็ชอบไปปั่นลอดอุโมงค์นี่นะครับแล้วก็ไม่ลืมที่จะถ่ายรูปกลับมาอวดโชว์กันด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เช่นอุโมงค์ต้นไม้ที่ท่าวังผาในเขตอำเภอท่าวังผาบ้านปงฝายมูลเนี่ยนะครับระยะทางประมาณสิบกิโลโอ้โหนี่ยาวนะไม่ธรรมดานะก็มีหนาบ้างแหว่งบ้างก็ไปตามธรรมชาตินะครับ
ครับ เออ เออ ครับ
แต่เขาก็ช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็ปลูกเพิ่มที่สำคัญเนี่ยไม่ให้ใครมาตัดเด็ดขาดหรือจะมาย้าย
อืม อืม
ปมปัญหาตอนนี้ก็มีอยู่ว่าเนื่องจากความเจริญทั้งการท่องเที่ยวทั้งจำนวนประชากรทั้งอุตสาหกรรมธุรกิจต่างๆก็ไหลไปทุกจังหวัดทั่วไทยรวมถึงที่น่านก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมก็มีโครงการที่จะขยายถนนครับคุณธีระครับ
อ๋อ
เอาสิครับพอขยายถนนเนี่ยถามตามมาทันทีว่าแล้วต้นไม้ที่เป็นอุโมงค์เนี่ย
จะทำยังไงเพราะขึ้นอยู่ข้างถนนพอดี
จะทำยังไง ถูกต้องครับ
เออ
จะขยายไปแบบแหว่งแหว่งอุโมงค์ไว้ได้ไหมคือใช้ถนนกว้างหน่อย
อืม
คือเอาอุโมงค์ไว้เหมือนเดิมแล้วก็ไปเช่นไอ้ช่องห่างระหว่างเลนเนี่ยนะครับก็ข้ามไปสักสิบเมตรอย่างเงี้ยเพื่อจะเอาอุโมงค์ไว้ได้
อืม ตรงนั้นก็จะเป็นคอขวด
เอออย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องก็เดินมาถึงที่ว่ากรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเนี่ยดูเหมือนว่าจะใช้วิธีขุดล้อมต้นไม้ย้ายออกไปเพื่อจะขยายถนน
เออ เออ แล้วก็ปักต้นไม้ไว้เหมือนเดิม
นะครับ ถูกต้องต้นไม้เหมือนเดิมแต่ว่าขุดล้อมย้ายออกไปเพื่อจะขยายถนนตามความเจริญเติบโตของบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าประชาคมคนที่ดูแลรักษาอนุรักษ์ธรรมชาติที่จังหวัดน่านเนี่ยเป็นประชาคมจังหวัดน่านนะครับเขาก็คัดค้านไม่ยอม
ฮะ ว่า
นะฮะเขาต้องการจะอนุรักษ์สภาพความเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยงามคลาสสิกร่มรื่นอันนี้เอาไว้ตราบชั่วลูกชั่วหลานตราบนานเท่านานเพราะมันหายากแล้วคุณธีระนี่พูดก็จริงนะมันไม่ค่อยมีนะ
อืม ใช่ ใช่ มันต้องขึ้นมาแบบ
เออมันหายากมากๆ
เป็นทิวแถวทั้งสอง สองข้างทาง มันต้องโน้มเข้าหากันใช่ไหม
อ่าอย่างเงี้ยมันเป็นเสียงดนตรีจากธรรมชาติไม่ต้องไปเปิดเพลงอื่นใดครับให้ธรรมชาติมันหยอกล้อกันกิ่งไม้มันจ้าจ๋ากันเนี่ยเคยฟังกิ่งไม้มันหยอกล้อกันไหมฮะ
ใช่ มันสร้างสร้างสรรค์ขึ้นมา อะไรฮะ <laughs> เออ
มันหยอกล้อกัน
เออ
มันจุ๊ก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 มันจีบอ่ามันข้าวโง่มาหานี่มันก็เป็นเหมือนคนนะฮะ
พยายามจะฟังฮะ เออ เออ
มันก็อยากจะมากอดกันอยากจะมารัดกันอะไรเงี้ยฮะคนที่จะไปย้ายมันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ
อืม
มันพูดไม่ได้ไงฮะมันเลยใช้ไปเอาเอาเอาดวงวิญญาณแห่งความรักของต้นไม้สองฟากฝั่งอุโมงค์เนี่ยไปสถิตอยู่ในหัวใจคนรักป่าน่านไง
นี่ เอาเอาจิตวิญญาณคนไปใส่ในต้นไม้
เออเอาต้นไม้ไปใส่ในคนด้วยครับ
เหมือนถ้าเราต้องถูกพรากจากใครสักคนเราก็ไม่ชอบ
เอออย่างนั้นเลย
โอ้โห
มันจะบอกอย่างนั้นเนี่ย
มันลึกซึ้งขนาดนั้นเลย
ดังนั้นวันที่สิบเก้ามีนาคม
<laughs> เออ
นะครับเขาจะจัดประชาพิจารณ์นะซึ่งก็ดีมากเลยนะครับ
ดีดีดี
ดีมากเลยและตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับ ข้อความข้อมูลผ่านทาง Facebook ของทางประชาคม ผู้ประสานงานประชาคมจังหวัดน่านที่ดูแลปกป้องเรื่องอุโมงค์ต้นไม้
อืม
เขาก็ให้ลงชื่อล่ารายชื่อนะครับว่าขอให้ทางกระทรวงคมนาคมกรมทางหลวงเนี่ยหยุดก่อน หยุดก่อนนะครับที่จะย้ายต้นไม้จะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะฮะต้องการให้อนุรักษ์เอาไว้ส่วนจะขยายทางขยายเส้นทางเนี่ยมันมีทางอื่นไหมหรือไม่อย่างไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม ฟังเสียงประชาชนก่อน
ถูกต้องเลยครับ
เออ
สิบเก้ามีนาคมนี้ก็น่าจะได้ข้อยุติหวังว่า
เออ ลองดูฮะรักษาธรรมชาติไว้
เออ
อ้อมต้นไม้ได้ไหม
เออใช่ไหม
หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
เออมันต้องมีวิธีคือการมามาท้วงติงแบบนี้อย่างน้อยทำให้ฉุกคิด
ได้ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ ถ้าจะสั่งไปเปี้ยงอย่างเดียวเนี่ยเอ้ยเขาหวงแหนนะเขารักนะแล้วต้นไม้มันมันถ้ามันพูดได้มันจะบอกว่ายังไงกำลังจะจูบกันอยู่แล้วจะไปแยกเขาออกมาเขากำลังจะ
เออ อืม
อะไรอ่ะ
อืม
ออกลูกออกหลานเนี่ยถ้าเป็นคนก็ผสมพันธุ์ไง
เนี่ยอันนี้ก็โยงเข้าเรื่องเลย <laughs> เออแต่ว่าทำประชาพิจารณ์ก่อนดี
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
ให้คนในจังหวัดเนี่ยซึ่งเป็นเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของจังหวัดนั้นเนี่ยให้เขาได้มีส่วน
ครับ
ได้แสดงความคิดเห็นด้วย
ใช่ครับ
อืม
และอีกเรื่องหนึ่งครับแถมท้ายเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีปึ้งปังปึ้งปังลายมันดังทั้งวันนะครับ
ครับว่า
ข่าวหนึ่งที่สำคัญและน่าสนใจนะครับวันศุกร์นี้เวลาบ่ายโมงครึ่งจะมีการเปิดตัวหนังสือโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผมจะเรียนท่านเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องป่าอุโมงค์จังหวัดน่านด้วย
เออ
พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณจะมาเป็นประธานเปิดตัวหนังสือเรื่องจริงของช้างที่คุณยังไม่เคยรู้
เออบันทึกของลูกช้าง
ใช่ครับเขียนโดยเล่าเรื่องโดยคุณกัญจนา ศิลปอาชาโอ้โหนี่
อ๋อคุณกัญจนาเขียนแล้วก็พลเอกดาวพงศ์
ไปเป็นประธานเปิดให้
ไป ไปเป็นประธานเปิดให้
แล้วก็จะมีการเสวนาเรื่องของเรื่องจริงของช้างที่คุณไม่เคยรู้อย่างที่เคยบอกไง
คุณกฤษณะไปไหม
ต้องไปดีครับเพราะว่าผมไปกับคุณกัญจนามาเมื่อเดือนที่แล้วไงไปที่แม่แตงอ่ะ
อ๋อ เออเออ
ศูนย์บริบาลช้าง Elephant Nature Park
เออก็
นั่นแหละครับ
ก็เหมือนบันทึกจากแม่แตงนั่นแหละ
นั่นเลยครับแล้วก็ผู้อำนวยการของมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมที่อยู่แม่แตงเนี่ยเดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับคุณแสงเดือนชัยเลิศก็จะมาร่วมพูดคุยด้วย
เออ วันที่
วันที่วันศุกร์นี้ สิบสาม มีนาคมเวลาบ่ายโมงครึ่งที่ ลานเอเทียมสองชั้นหนึ่ง ห้างเซ็นทรัลเวิลด์แยกราชประสงค์นะครับ
อืมอืม
ดีมากอันนี้เราไม่เคยรู้ว่าขี่ช้างโชว์ช้าง มันต้องผ่านการผ่าจ้านที่เขาบอกอ่ะ
เหมือนทรมานเขา
โอ้โห
เออ
ไม่เหมือนเลยอ่ะคุณนะใช่เลยอ่ะ
ก็ไปฟังดูวันศุกร์นี้วันศุกร์นี้นะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่เขาจะบอกอย่างเงี้ยฮะ วันศุกร์นี้ครับบ่ายโมงครึ่งครับขอเชิญนะครับ
ครับ เอาละครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะ
ครับ
ลาไปก่อนครับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ